เสียงลมหนาวพัดเบาๆ แทรกเข้ามาทางช่องหน้าต่างไม้เก่า มินนั่งขดตัวอยู่บนเก้าอี้เก่าๆ มือเล็กเท้าคางบนขอบหน้าต่าง มินถือโคมไฟเก่าเดินผ่านป่าที่เต็มไปด้วยหมอก เสียงลมพัดเบาๆ ใบไม้ไหวไปมา บนท้องฟ้า ดาวบางดวงเริ่มดับหายไปทีละดวง เธอเดินอย่างมุ่งมั่น ราวกับตามหาอะไรบางอย่าง เสียงประกอบเมื่อมินเดินมาถึงลานโล่ง แสงระยิบระยับเล็กๆ ตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นเส้นแสง เธอรีบวิ่งเข้าไปหยุดที่ตรงกลางลาน เศษแก้วใสเรืองแสงสีขาวทองตกลงมาบนพื้นหญ้า มินคุกเข่าลงอย่างระมัดระวัง มือเล็กสั่นเทาเมื่อสัมผัสเศษดาวนั้น เธอค่อยๆ ประคองมันขึ้นมาอย่างทะนุถนอม แสงอ่อนสว่างไหวระยิบอยู่ในมือ เธอจ้องมองมัน น้ำตาเอ่อคอ อย่าดับนะ ฉันยังอยากเห็นเธอส่องแสงอีก น้ำตาเธอหยดลงบนเศษดาว แสงนั้นค่อยๆ เปลี่ยนจากริบหรี่เป็นเปล่งประกาย กล้องค่อยๆ หมุนรอบตัวเธอ แสงในมือของมินค่อยๆ รวมตัวเป็นดวงดาวเล็กๆ ลอยขึ้นช้าๆ ต่อหน้าเธอ ทิ้งประกายแสงทองเล็กๆ ลอยฟุ้งรอบตัว มินเงยหน้ามองตามมันด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตา แสงจากดวงดาวสะท้อนบนใบหน้าเล็กๆ ของเธอบางครั้ง ความหวังเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เสียงเบียว กล้องค่อยๆ เงยขึ้นตามดวงดาวจนมองเห็นมันลอยสูงขึ้นไปบนฟ้า